กล้วยมันหักเลย พอตัดได้เนาะซ้ำนี่เนาะลม ลมพัดหลายกล้วยหักซ้ำ ตัดไปบ่มพี่น้องเนาะ แก่ละ เหลี่ยมลบละ อย่าพายเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้กำลังขึ้นหลาย ฝนตก หน่อไม้กำลังขึ้น เยอะ โอ้ย เหี้ย งามเนาะ ปวดปวด เฮ้ยปวด ตัดออกสิ ตัดออกให้มันแตกไหม เห็นหลายเนาะ นี่เฮ็ดหน่อไม้ส้มนะนี่ ทางใต้นี่วานแม่นี่นี่โอ้ยอีหลีนี่ นี่นี่ มันงัดขึ้น เฮ้เฮ้เฮ้ วานแม่นะนี่ กำลังงัดขึ้นนี่นะ แตกฝนตกเนาะ ฝนตกเริ่มงัดแผ่นดินขึ้นได้บ่เนี่ย อีหลีวะตายตัวนี้ มันมีไปทางไหน อืม อืมแม่นแล้วนี่ แม่นเลย เห็นเขาขุดเอาแต่ว่าต้นไม้คือเขาขุดหน่อไม้ป่าดอก ห้องเจ้าของสิบ่ขุดดึก เห็นบ่ ที่เขาขุดอะร้อนอ่อน ที่สำคัญกว่าหันคือว่า <coughs> ย่านผู้อื่นไปเห็นก่อนเอา ไปหาหน่อไม้ป่าซั่นนะ เห็นก็ขุดเอา คือของเจ้าของสิสิขุดอยู่บ่นี่ คือสิสิขุดอยู่บ่บ่ขุดนะ ผมก็บ่ขุดเด้อผู้หนึ่ง <coughs> เสียดายมัน ของเจ้าของเนาะที่ฟ้าวไปไสเนาะ ขึ้นหลายแฮง แล้วเบิ่งอีกจักสามมื้อเด้อโอ้ย อัปเดตเบิ่งให้เบิ่งเรื่อยๆดอกเดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกต้นหนึ่ง นี่บ่ขึ้นเลยมันกระแด่งเนาะ มันทำท่าสิแซดเลยฝน ฝนเทียมช่วง กระแด่งเลย ถิ่มสวงให้การเนาะ ให้ตัวนี้ ให้บ่ตัดเด้อตัวนี้ เพราะว่าเที่ยวไว้ ตัวนี้ใหญ่ ตัดตัวนี้ถิ่มนะ ให้ตัวนี้เป็นแม่เลี้ยงแทนให้มัน สิลำใหญ่ไปเรื่อย การเลี้ยงมุ้ย ตัดออกไปเลย วันนี้ ตัวนี้ใหญ่แล้วตัดตัวนี้ออก ตัวนี้ยังตัดได้บ่เนี่ยเพราะว่า พัดกันก็สิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ หน่อไม้ ไผ่กิมซุงประมาณนี้แหละครับ